ครับผมพี่น้องสวัสดีนะครับ พี่น้องทุกท่านนะครับผม คลิปนี้นะครับผมก็จะ ขอพูดถึงนะครับว่าที่เขาจัดอันดับ การศึกษาโลกนะครับ แล้ว ลาวแซงไทยนะครับ ลาวอยู่อันดับดีกว่าไทย นะครับ ก็นะครับเขาจัดทั้งหมดนะครับ เจ็ดสิบแปด ประเทศทั่วโลกนะครับ ผู้จัดทำสำรวจนะครับก็ จะเป็นนะครับ ยู เอส News and World Report นะครับ และ Wharton School นะครับ เป็นมหาวิทยาลัยของ เพนซิลเวเนียนะครับ โดย เขาสำรวจประชากรหลายพันคนจาก เจ็ดสิบแปด ประเทศ ย้ำนะครับคือสำรวจนะครับ จากประชากรหลายพันคนจาก เจ็ดสิบแปด ประเทศ จากนั้นจัดทำอันดับประเทศเหล่านี้ตามข้อมูลจากแบบสำรวจ ลาวนะครับ อยู่ในอันดับที่ ร้อยสอง ของโลก นะครับ และอันดับ เจ็ด ของ อาเซียน เหตุผล นะครับ เนื่องจากขาดทรัพยากรและครูผู้สอนที่มีความชำนาญ สอง. พื้นที่ชนบทยังยังคงมีความยากลำบากในการเข้าถึงระบบการศึกษา สาม. โอกาสในการพัฒนา หลักสูตรและ จัดการยังอยู่ในระยะเริ่มต้น ผมทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากขาดทรัพยากรและครูผู้สอนที่มีความชำนาญ สอง. พื้นที่ชนบทยังคงมีความยากลำบาก ในการเข้าถึงระบบการศึกษา สาม. โอกาสในการพัฒนาหลักสูตรและการจัดการยังอยู่ในระยะเริ่มต้น ต่อมาครับเป็นของประเทศไทยนะครับ ซึ่งอยู่ใน อันดับที่ ร้อยเจ็ด ของโลกและระดับ แปด ของประเทศอาเซียน นะครับ หนึ่ง. เนื่องจากข้อจำกัดในโครงสร้างพื้นฐานและ การเข้าถึงพื้นที่ชนบท สอง. หลักสูตรยังขาดการบูรณาการกับเทคโนโลยี และการเรียนการสอนแบบคิดวิเคราะห์ สาม. ความไม่เท่าเทียมในคุณภาพการศึกษา ระหว่างโรงเรียนในเมืองกับชนบท ผมขอทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ หนึ่ง. เนื่องจากข้อจำกัดในโครงสร้างพื้นฐานและ การเข้าถึงในพื้นที่ชนบท สอง. หลักสูตรยังขาดการบูรณาการ กับเทคโนโลยีและการเรียนรู้แบบคิดวิเคราะห์ สาม ความไม่เท่าเทียมในคุณภาพการศึกษา ระหว่างโรงเรียนในเมืองกับชนบท อันนี้นะครับ คือเหตุผลที่ไทยนะครับอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยเจ็ดซึ่งต่ำกว่าลาว นะครับ เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวไปรับชม ผมเอาคลิปนะครับของไทยกับลาวนะครับโรงเรียนเนี่ยนะครับผมจะเอาแค่ระดับ มัธยมกับประถมผมไม่เอาระดับวิไลมาให้ดูนะครับ
นี่ค่ะสภาพโรงเรียนที่ลาวนะคะ
พี่น้องก็ดูนะครับ นี่ครับ
มีชิงช้าด้วย มีชิงช้า
นี่ พี่น้องดูนี่คือประเทศลาว
ในนี่มีพัดลมบ่
นะครับ
มีมีพัดลม
นี่คือโรงเรียนของประเทศลาว
แล้วเรียนกันยังไงเนี่ย
ที่อันดับนะครับ
ทุกคนค่ะสภาพเนี่ยมันคือแบบ
ไม่ว่าจะอยู่ในอาเซียนหรือระดับโลก ลาวนะครับ
หลอดเดียว
มี ระบบการศึกษาที่ดีกว่าไทย
คือมืดแท้
นะครับ
คือมืดแท้
จากแบบสำรวจของ
บ่บ่นั่งนั่นก็ได้นั่งนั่นก็ได้เออนั่งนั่นก็ได้
มหาวิทยาลัยของเพนซิลเวเนียพี่น้องดูให้ดีนะครับ นี่คือประเทศที่มีระบบการศึกษาที่ดีกว่าไทย
จากคลิปที่แล้วที่ข้อยเคยรีวิวโรงเรียนอยู่ลาวเนาะก็มีหลายคนถามว่าเออเขาเจ้ายังเปิดเรียนเปิดสอนอยู่บ่เดี๋ยวจะพามาเบิ่งว่าโรงเรียนในชนบทอยู่ลาวนี้สิเป็นแนวใดหลังจากที่เขาเจ้าเปิดเรียนแล้วหั้นนะ
อันนี้ก็ยังเป็นลาว นะครับ พี่น้องดู นะครับ
อันนี้แม่นบรรยากาศรอบๆโรงเรียนเนาะจะเป็นประมาณนี้เลยจากโรงเรียนนี้ไปก็ประมาณ
คือผมพยายามที่จะเอาภาพเนี่ย นะครับหาภาพที่ว่า
แปดเก้าปีแล้ว
นะครับ
โครงสร้างในโรงเรียนก็คือเก่าแต่อาจสิทรุดโทรมลงหลายอย่างเลยและที่เพิ่มเติมมาก็คือเดี๋ยวนี้เริ่มมีไฟฟ้าแล้ว
ที่ผมหาได้นะครับผมไม่ได้เลือกว่าจะต้องเอาแบบนั้นแบบนี้ นะครับ ก็คือผมจะเอาเฉพาะระดับของ
ที่ยูมี่เรียนตอนนั้นก็คือยังบ่มีไฟฟ้าแล้วคือตอนยามร้อนนี่ร้อนแฮงบ่อนนี้แม่นเป็นบ่อนร้านค้าที่เด็กน้อยเขาเจ้ามาซื้อกินเนาะ
ชั้นประถมกับมัธยมต้นอะไรประมาณนี้พอ ผมไม่เอาระดับ มหาวิทยาลัยเพราะมันทิ้งขาดกันอยู่แล้ว นี่ครับพี่น้องโรงเรียนไทย เมื่อกี้นะครับตอนแรกเป็นลาวนะครับตอนแรกเป็นลาว ตอนนี้เป็นไทยพี่น้อง นี่คือสภาพของโรงเรียน นะครับของระบบการศึกษาที่ต่ำกว่าลาว นี่คือประเทศไทยครับ พี่น้องดูสภาพห้องเรียนดูโต๊ะเรียน นะครับดูการแต่งกายของนักเรียน นะครับ
นี่ยังห้องจีต่างชอบเหรอ
พี่น้องดู
อ๋อ
แล้วต่อมานี่ครับ
น้องๆป้าห้องจี
นี่เป็นของประเทศลาวนะครับ
อันนี้เป็นของเด็กๆที่ อยู่ชั้นเรียนที่แบบว่าสูงที่สุดในโรงเรียนแล้วนะครับ
ซึ่งระบบการศึกษาได้จัดอันดับที่ดี
อันนี้คือ
ใน กว่าไทยในระดับโลก
อาคารเรียนของน้องๆเขานะครับ เป็นอาคารเรียนที่
พี่น้องดูอาคาร
โคตรคลาสสิกนะครับ
พี่น้องคนลาวเข้ามาดูนะครับ
พี่ขออนุญาตเข้าไปดูได้ปะ
อันนี้ผมไม่ได้เกทับ
พี่เข้าไปดูได้ไหม
ผมไม่ได้
งามูเชฟบตอ
ยกย่องว่าไทย
นี่นะครับ
นะครับดีกว่าลาว
เข้าไปดูหน่อยนะครับ
แต่สาเหตุที่ผมทำเพราะว่าอะไร
อันนี้เป็นอาคารเรียนนะ ส่วนนี้เป็น
ในเมื่อเขาจัด
ห้องเรียนนะครับ
อันดับการศึกษาของลาวดีกว่าไทย
ห้องเรียนของเด็กๆเป็นห้องเรียน
ผมก็เลยจะเอาคลิปนี้หาผมก็เลยจัดทำคลิปนี้ขึ้นมาเพื่อตอบโต้
ส่วนอันนี้เป็น กระดานเรียนนะครับเป็นตัวหนังสือภาษาลาว
นะครับ เพื่อตอบโต้โต้แย้งกับ พวกที่เขาจัดทำพวกนี้
ไปเหมือนโรงเรียนเราเนี่ยครับ
นะครับ พี่น้องพี่น้องคนไทยคนลาวก็ดู นะครับ แล้วตัดสิน
นั่งกันอย่างนี้นะครับ
เนี่ย
ระบาย
นะครับ นี่คือประเทศลาว เมื่อกี้คือไทย
ไม่ปุ้มมันเด้อ
ดูห้องเรียนนะครับ
เออใครเป็นหัวหน้าห้องเนี่ย
ดูห้องเรียนครับพี่น้อง
อันนี้เป็น
ฝนตกก็สาดเข้า
เขาไม่มียางวงอ่ะทุกคนครับ
นะครับ ฝุ่นมาก็เข้า
เชือกเถาวัลย์ในการ
งูก็เข้าได้
ทำเป็นของกัน
นะครับ
อืมแล้วก็
สัตว์มีพิษเข้าได้หมดเลย
สมุดเรียน
นี่นะครับ ห้องเรียนของประเทศลาว
เป็นสมุดเรียนนะครับ
นะครับ
อืม น้องๆเขาตื่นเต้น
พี่น้องดู
มาแล้วมันดูแปลกๆอ่ะ
นะครับโต๊ะเรียนเป็นยังไง เนี่ยพี่น้องดูเอาครับ พี่น้องคนไทยคนลาวดูเอา นี่คือสภาพ ที่เป็นประเทศที่มีระดับการศึกษาที่ดี กว่าไทยนะครับ
ทางเพจบ่าวเตียงคำนากายได้มีโอกาสมาเยี่ยมยาม
พี่น้องดู อันนี้เป็นระดับมัธยมนะครับ
มัธยมพี่น้อง
นี่คือห้องเรียน
มัธยม
ระดับมัธยมของประเทศลาว
มัธยมบ้านมักเฟืองเมืองนากายแขวงคำม่วนซึ่ง
นะครับ
อ่าอันนี้
มีเด็กนักเรียนอยู่ไม่กี่คน
พี่น้อง
นะครับ ดูฝาห้องนะครับ ดูฝาห้องนะครับ ดูกระดานนะครับ ระบบการเขียน
เนาะพวกเรา
ระบบการสอนจะไม่มีเทคโนโลยี
ในบ้าน
ที่ทันสมัยเข้ามา
ทุกภาคส่วนที่
นะครับ
ให้เฮามา
ก็คือครูสอนเนี่ยก็คือจะมีเฉพาะช็อค
พัฒนานำกันพี่น้องโรงเรียนบ้านมักเฟืองนี่แหละ
นะครับ
ก็
นะครับ ดูเอาครับพี่น้อง
ว่าต้องการจะมาเบื้องด้วยตนเองหรือว่าอยาก
คิด นะครับ
จะมีส่วนร่วม
เห็นไหมครับ
นำกันก็จะ
งูก็เข้าได้นะครับ
บ่าวเตียงคำยินดีเลยพี่น้อง
โรงเรียนนี้มันยังดีกว่าไทยตรงไหน นะครับ นะครับ พี่น้องดู การเรียนการสอน แม้แต่กระดานยังไม่มียังไม่ได้แขวนติด ยังพิงกับผนังมาเลย
มเจ็ด
นี่เด็กเรียนมีกี่กี่คนนะนะ มีสองคน นี่คือเป็นประเทศที่ระบบการศึกษาที่ดีกว่าไทย นะครับ ต่อมาครับ ของประเทศไทยพี่น้อง ดูห้องเรียน ห้องเรียนนะครับเป็นปูนทั้งหมดเลยมีการตกแต่งนะครับ กระดงกระดานก็มีกระดานดำก็มีกระดานขาวก็มีกระดานขาวก็คือเอาสี สีเอ่อเขียน สีเขียน กระดานดำก็คือกระดานเขียวที่เด็กชี้อยู่ตอนนี้ก็คือชอล์กนะครับมีทั้งระบบเก่าและระบบใหม่ ชอล์กเขียนก็คือเป็นระบบกระดานเก่าที่เด็กเขียนตอนนี้คือกระดานระบบเก่า ไอ้ขวามือเราก็คือเป็นนะครับไวท์บอร์ดนะครับ เป็นกระดานขาวที่ใช้สีเขียนแล้วเขียนลบนะครับ พี่น้องย้อนกลับมาที่ประเทศลาวอีกทีหนึ่ง
เศร้าหก ผู้หนึ่งเศร้าหาผู้หนึ่งเศร้าหก
สภาพครับ
บ่ไปยังเฮาก็ซื้อขึ้นซื้อลงหั่นละเวลาเฮาซื้อเลข
นะครับ
มีจั่วน้อยบ่ของเฮา
พี่น้อง ดูครับ
ออกแล้วเพิ่นเป็นหยังคือออก
ทั้งคนไทยคนลาวครับดูครับ อันนี้คือหลักฐานที่ชัดเจน
โอ้
นะครับ
ว่าแม่นอันหมู่ในห้องนี่ไล่เพิ่นออกไปบ่แม่นเนาะ
อันนี้คือ เป็นหลักฐาน
อ๋อเอาเอาขอบใจเด้อ
ในการโต้แย้ง อันนี้คือความจริงที่มันเกิดขึ้น
คนเล่นเกมก็เล่นต่อ
นะครับไม่ใช่เอาผล
มื้อนี้นะครับผมมาเลี้ยงข้าวเด็กน้อยเด้อ
ที่แบบแบบสำรวจที่เขาทำมา
มี เอฟ ซี ใจดีเนาะฝาก
นะครับ
เงินมานะครับผ่านสาวยูเนาะ
เห็นไหมครับพี่น้อง ชุดนักเรียนเนี่ยนะครับ
ให้มาเฮ็ดกับข้าวเลี้ยงเด็กน้อย ชุดแรกเฮ็ด
พี่น้องดู
แล้วบ่พอมันหมดก็เลย
นะครับ
ตอนนี้กำลังเฮ็ดชุดที่สองเนาะเด็กน้อยก็เลยนั่งถ่าอยู่
พี่น้องคนลาวก็นะครับ ผมไม่ได้ไปโจมตีผมไม่ได้ไปว่า ว่าลาวนะ นะครับผมไม่ได้เพราะว่าผม ก็ห่วงความรู้สึกของพี่น้องคนลาว นี่หันมาที่ประเทศไทยอีกทีหนึ่ง พี่น้อง ดูนะครับโต๊ะเรียน นะครับ สมุดกระดาษหนังสือหนังสือเครื่องเรียนนี่ครบครัน นะครับการแต่งกายของเด็กนักเรียน ก็มีความเป็นระเบียบกว่าสะอาดกว่า นะครับห้องเรียนห้องอะไรต่างๆนะครับเด็กนักเรียน นะครับ ผู้ชายเป็นยังไง นะครับ หลักๆก็คือจะต้องตัดผมเป็นระเบียบมันเดียวกัน นะครับ ดูสภาพภาพรวม เอาแค่เด็กเล็กนะครับไม่เอาระดับวิไล นะครับระดับวิไลมันกินขาดอยู่แล้ว นะครับมันมันมันไทยนี่มันทิ้งห่างอยู่แล้ว นะครับอันนี้คือหลักฐานที่จะมานะครับเอ่อถ้าผม ถ้าเกิดวิไลนี่เพนซิลเวเนียอยู่ใกล้ผมนะ นะครับ ผมจะขับรถไปหาเลยแล้วผมจะเอาคลิปนี้แหละ เอา เอาไปยื่นให้เลยเอาคุณพวกคุณดูใหม่ซะพวกคุณจัดทำอ่ะจัดทำกันยังไง แค่จัดทำพวกคุณเนี่ยก็ มันไม่มีมูลความจริงอยู่แล้ว คุณแล้วคุณยังกล้าที่จะมาจัดอันดับระดับการศึกษาของโลก แค่ระบบวิธีการเนี่ย นะครับแล้วผลออกมาเนี่ย นะครับมันเห็นไหมครับพี่น้องตามความจริงแล้วคุณมาจัดได้ยังไงคือเหตุเหตุผลหนึ่งเนี่ยมันไม่มี
ก็ ไม่ตรง ที่เขาบอกว่า นะครับ
เทคโนโลยีนะครับเกี่ยวกับระบบการศึกษาพี่น้องดูจอนะครับ ไอจอนี้นะครับไม่ได้ขีดเขียนนะ คือใช้คอมพิวเตอร์ ใช้เครื่อง ฉายแสงยิงออกมานะครับไปที่กระดานไปไปที่ไวท์บอร์ด นี่คือเป็นการนะครับบูรณาการการศึกษาที่นำเทคโนโลยีเข้ามานะครับ ช่วยสอนระเบียบการเรียนการสอนให้มันดีขึ้นแต่เขาบอกว่านะครับไทยขาดระบบบูรทางด้านเทคโนโลยีนะครับอันนี้คือเอาแค่ประถมนะครับผมไม่ได้เอาโตขึ้นมานะครับเด็กประถมไทยทุกวันนี้นะครับระบบการเรียนการสอนนี่นะครับเวลานะครับเขามีมีสอนคอมนะครับมีครูต่างชาตินะครับเห็นไหมครับพี่น้องอันนี้คือประเทศไทยนะครับตอนนี้กำลังเรียนดนตรีไทยนะครับผมไม่รู้ว่าที่ลาวมีไหมแบบนี้นะครับถึงมีแต่ก็ต้องดูว่าเป็นยังไงครับห้องเรียนเครื่องเครื่องดนตรีอุปกรณ์ในการเรียนนะครับมันมีความจะว่าเพียบพร้อมนะครับมันเพียบพร้อมนะครับเนี่ยพี่น้องไทยอยู่ในอันดับที่ต่ำกว่าลาวนะครับคือผมไม่ได้ไปหาว่าจะต้องเอานะครับโรงเรียนที่ว่าดีสภาพดีจริงๆจังๆมาไม่ใช่คือหาอะไรได้ก็เอาเจออะไรได้ก็เอานะครับเอาเอามาเทียบกันนะครับต่อให้เอาดีที่สุดของลาวมันก็ยังนะครับเนี่ยที่ผมเอามาเนี่ยมันเป็นระดับทั่วไปนะครับของของประเทศไทยนะครับแล้วผมถามว่าในการจัดอันดับแบบนี้นะครับมันโคตรมั่วเลยแม้แต่คนลาวเองนะครับพี่น้องเขายังไม่เห็นด้วยนะคนลาวเขายังไม่เห็นด้วยเลยในการผลการจัดอันดับออกมาเนี่ยมันโคตรมั่วเลยนะครับในพวกที่จัดเนี่ยมหาวิทยาลัยของเพนซิลเวเนียอะไรเนี่ยมันโคตรมั่วเลยครับโอเคครับพี่น้องคลิปนี้ขอแค่นี้พี่น้องดูแล้วก็ตัดสินใจกันนะครับช่วยกันดูคิดเอานะครับคิดเห็นยังไงก็แสดงความคิดเห็นดูขอขอบคุณท่านที่เข้ารับชมนะครับขอขอบคุณครับสวัสดีครับ